อุ้ยใครอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีพี่ เฮ้ยใครเล่าอยากคนเมื่อกี้เฮ้ย
เราสุ่มเข้ามา
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เราสุ่มเข้ามา อันนี้ทำอะไรกันครับ
อันนี้เปิดเล่นเล่น
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพลอย
อ๋ออันนี้หัวห้องใช่ไหม
ใช่
เราเพื่อนเธออ่ะ
แข่งกับพี่ดี ชื่อปิ่นแข่งกับพี่ดีเนี่ย มันไม่ตั้งชื่อ MR ปิ่นแล้วอะ
เออทำไมไม่ MR ปิ่นอ่ะเออปิ่น
เออนั่นดีนั่นดี
เปลี่ยนชื่อทำไมอ่ะ อ๋อพวกเธอรู้จักกันแค่สองคนใช่ไหม
ใช่ แล้วมึงก็ขำอย่างเดียวเลยเนาะ
เออปิ่นคุยด้วยกันหน่อยปิ่น
เออนั่นแหละแอบแม่อยู่นั่นแหละบอกแม่ตรงๆก็ได้ ไปเล่นกับเพื่อนหน่อยไม่ได้เหรอปิ่นว่ามันก็
เอา
จะตื่นเช้าไปทำไมตื่นสัก3 โมงก็ยังได้นะปิ่น
โอเคไม่ต้องบ่นเพื่อนนะเออ
เราไม่ใช่แม่เขา เราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อก็ใช่ไงเป็นเพื่อนกันเออ บ่นซะเป็นแม่เลย
ผัดไทยอิ่มบุญ
ใช่ พูดแล้วหิวเลย
หิวกินหน่อยดิสั่งซื้อให้กิน
เอา ถ้าหิวให้นึกถึงผัดไทยแต่ถ้าอยากได้คนของใจให้นึกถึงเรา
เจ๊ที
เอาปิ่นไปอ้าวปิ่นจะรีบไปไหนอ่ะ
เออไปไหนเนี่ยเออ
เอาปิ่นโดนโอเคไม่เป็นไร
อ๋อโดนด่า
สงสารปิ่นโอเคสงสารปิ่น
ไม่เป็นไร สงสารสงสารเพื่อนไปฝันดีนะ
ฝันดีนะ
ฝันดีนะ
เราแบบที่โรงเรียนไม่มีใครมาจีบ
มีแต่ไม่เอา
แสดงว่าพลอยนี่มีเฮ้ยหน้าตาน่ารักแน่นอน อ้าวแล้วพลอยแบบไม่มีคนที่แอบชอบอ่ะ
ก็มีนะ
เฮ้ยเห็นไหม แล้วแบบว่าเธอคิดแบบว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
เปลี่ยนแปลงยังไงอะ
แบบว่าเวลาเราเจอคนที่ชอบเราก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ย
ก็เป็นของตัวของตัวเองแต่ดีที่สุดละ
อ๋อแบบว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหม
ใช่
ใช่เราก็ว่าเธอไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอก
ทำไมอะ
เพราะว่า
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
เฮ้ย พี่ดูมีอะไรจะบอก
ว่ามา
พี่ชื่อพี่ภูมิใช่ไหม
เดี๋ยว
หนูรู้จักหนูติดตามมานานแล้วล่ะ
อ้าวสวยละ
ตอนแรกรู้ก่อนที่เข้ามาแล้วแหละเห็น พี่ลงคลิปไปแล้วพี่เปลี่ยนชื่อใหม่ไงก็จำได้อะ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ไปดิ
โอ้ยเนาะ แกล้งเนียนนี่หว่า เฮ้ย
ใช่
ไปนอนดีกว่า
บ๊ายบายฝันดีนะ
บ๊ายบาย
ผัดไทยอะไรครับเนี่ย
ทำไมไม่เธอเป็นอะไร
ขอโทษ หายัง โอเคหายัง
เฮ้ยแบบนี้แหละเธอทำอะไรอ่ะ
ไม่หนูช็อต
อ๋อ
ก็ถอดหูฟังไง
ไม่ถอดหูฟัง
อ่าฮะ
ก็ดีแล้วเธอใส่หูฟังไว้จะได้ยินกันชัดๆโอเคไหมไม่อะไรไม่สวยสุด
ไม่ได้ชื่อไม้
แล้วชื่ออะไร
ชื่อไอ
ชื่อไอซ์แล้วใครคือไมค์
ซื้อมา
อ่ะซื้อรหัสมา
ใช่แล้ว
เอ้าไม่เล่นเองอ่ะ
อ่ารหัสโดนเทียน
เอ้ารหัสโดนเกรียนมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
ก็ตอนแรกก็ว่าจะขายใช่ไหมแล้วแบบนะเออโง่ไปให้เขาโง่ให้รหัสเขาก่อนเออนั่นแหละ
โอ้เนี่ยเราต้อง อย่าไปเชื่อใจดี ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ
อ๋อช่างมันเถอะ เธอเป็นคนอีสานแน่นอน
ไม่ใช่
แล้วเธอเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
ใช่
ไม่อยากมาเป็นคนของใจบ้างเหรอ
เป็นได้เหรอ
ฮันแน่
เข้ามาปั่นแน่เลย
อ้าวเข้ามาปั่นเราเข้ามาคุยด้วยเราทำอะไรเธอเนี่ยเราก็คุยปกตินะ
แล้วพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เราอายุ17
เออแก่ว่ะ
นายเห็นไหมเธอว่าเราแก่เธอปั่นน่ะ
<laughs> แล้วพี่ไม่แต่งตัวดีๆอะ
อ้าวไม่แต่งตัวดีๆอันนี้คือยังไม่ดีใช่ไหม
แล้วก็ผัดไทยอิ่มบุญอะไรเนี่ย
ใช่
เออพี่ชื่ออะไรเนี่ยชื่อผัดไทยใช่ไหม
ชื่อผัดไทยไง
อ๋อ
พูดแล้วหิวเลย
หนูผัดมาม่านะ
มิผัดมาม่า น่ากินจัง
ใส่ไข่ด้วย
เฮ้ย ใส่ใจด้วยไหม
ไม่
อ่ะโอเค
พี่แต่งตัวดีๆดิ
แต่งตัวดีๆเอายังไม่ดีอีกอ๋ออยากให้แต่งตัวดีๆเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ยังไม่ดีพอ
ยังไม่ดีพอ เป็นไง
เออ
เท่กว่าเดิม แล้วเธอจะนอนกี่โมง
เช้า
เช้าเลยเหรอโอ้โห นอนดึกมันเสียสุขภาพแล้วเธอปรับเป็นทีมจะเอาใครเข้ามา
รอน้อง
เอารอน้อง เธอร้องเพลงให้ฟังหน่อย ระหว่างรอ
ลองไม่เป็นลองไม่เป็น
เอาไม่เชื่อหรอกเราไปถามใครก็มีแต่บอกร้องไม่เป็นนะ
พี่ก็ร้องดิ
ร้องทำไมเราอยากฟังเราไม่อยากร้อง
หนูก็อยากฟังไม่ได้อยากร้อง
เอาเพลงไหนอ่ะ
อย่างไรก็ได้ พี่แต่งตัวดีๆก็ได้
แต่งชุดดีๆก็ได้อันนี้แหละดีแล้ว
อย่าให้หงุดหงิด
เอา แค่เปลี่ยนแค่ชุดนี้มันทำให้หงุดหงิดเลย
ใช่
โอ้ยนอชุดไหนชุดเดิมแหละจบไหม
พี่ก็แต่งดีๆดิ
เอาแบบปกติอ่ะแบบนี้อ่ะ
ไม่หรอแล้ว
โอ้ย มันไม่รอสักทีหรอกเชื่อเถอะ
โหก็ตาย
อ่ะ <coughs>
เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนแต่เธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
ไม่ใช่เสียงพี่
ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร
เอาอย่าเพิ่งขัดสิ
พรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
ไม่ใช่เสียงพี่แน่เลย
อ้าวไม่ใช่เสียงพี่นี่ไงเสียงพี่
ไอเสียงร้องเพลงอะ
ก็เสียงพี่ไง
ร้องใหม่
เอาร้องใหม่ <laughs> เอาเพลงไหนอีก
เอาเพลงอื่นไม่ใช่เพลงเมื่อกี้
เอาไม่ใช่เพลงเมื่อกี้
เอาลองเอาร้องเพลงเมื่อกี้แบบขอดัง
ขอดังๆ
ๆนะ
เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรเธอขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรเธอขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
ดีดกีตาร์ด้วยเหรอ
อ้าวตบมือสี่รออะไร เอ้า
ไม่ได้ยินเหรอ
แปะเดียวอ่ะ เอ้ย ชอบไหมร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ชอบแต่ใช่เสียงพี่เหรอ
อ้าว จะเสียงใครอ่ะพี่อยู่คนเดียว
ร้องใหม่ร้องเพลงอื่น ไม่
<laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไงน้อง
ไม่ใช่น้อง
อ้าว
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินครับ
สวัสดีครับ
นายชื่ออะไรอ่ะ
เรียกตามชื่อในเกมก็ได้ครับเบคอน
อ่านไม่ออก
เบคอนเบคอน เบคอนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องไม่เป็นครับ
น่ะอีกแล้วทุกคนเลยใช่ไหม
อยากฟังผัดไทยร้องไหม
อยากฟังผัดไทยไม่ฟังหรอกเหนื่อยแล้วไปนอนดีกว่า
เอ้าพี่ร้องอีกรอบนึงดิ
เอาร้องอีกรอบนึงเอาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงเมื่อกี้แหละ
เอา3 รอบแล้วนะ เพลงอื่นละกัน
อ้าวอีแม่
ใจเย็นสิ <coughs> มา
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
โอเคไหม
ใช่เสียงพี่เหรอ
เอา อันนี้ก็สงสัยจังเลย <laughs> เบคอนใช่เสียงเราไหม
เสียงพูดกับเสียงร้องไม่เหมือนกัน
เอา
ใช่ครับใช่
เห็นไหมใช่ครับเนี่ยคนนี้เขาฟังออกนะ
ก็กูไม่รู้อ่ะ
เอา
นี่น้องมาเลย
เฮ้ยหวัดดีน้อง หวัดดีปาน
ใครวะ
อ้าว จำเราไม่ได้เหรอเราผัดไทยไง
ฮะ
เราผัดไทยไงจำไม่ได้เหรอ
ใครวะ
อ้าวเศร้าเลย
เดี๋ยวคุยกันก่อนเลยนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ
ไปไหนก็ไปเถอะ
เดี๋ยว ใจเย็นโอ้โหแสดงว่าถ้าเราออกไปนี่โอ้โหเห็นอนาคตละ ชัดเลยถ้าเราออกปุ๊บนี่โอ้โห
ขอโทษครับ สงสัยจะหลับ
ใช่ หลับจริง ทำไมต้อง คูณสอง
ไม่รู้เห็นเขาตั้งกันเลยตั้งตาม
อ้าวแล้วเธอชื่ออะไร
ชื่อขวัญค่ะ
ชื่อขวัญ อันนี้รอใครเนี่ย
รอเพื่อน
อ้าวเพื่อนไปไหน
ขี้อยู่
หืม เพื่อนมาขี้อะไรเวลานี้
ไม่รู้ว่าบอกว่าจะมาแล้วไม่มาสักทีเนี่ย
อ้าว อันนี้อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ระยองค่ะ
ระยองระนองยะลา
พี่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ขอนแก่น
ว่าคนอีสาน
แมนจ้ะ อยากมาอยู่ไหมขอนแก่นน่ะ
จะมารับเหรอ
เฮ้ยจะมารับเหรอเดี๋ยวไปรับให้ถึงที่เลยฮะ
ว้าวซาน พี่ว่าเสียงหนูแหลมปะ
ไม่แหลมนี่เสียงออกจะน่ารักฮะ
มีแต่คนบอกว่าเสียงแหลม
ใครบอกคนในเกมเงี้ยเหรอ
ใช่เวลาเปิดไมค์อะไรอ่ะ
เหรอเสียงก็ปกติทั่วไป งั้นขวัญต้องยิ้มบ่อยๆได้ไหม
ก็ยิ้มอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
เพราะแค่
แค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม มา
เอ้ย
เอ้ามาพอดีเลยนี่เพื่อน
ใช่ ให้พี่ร้องเพลงเพราะจัง
เฮ้ยอย่าชมดิเขินนะ
เอา
เดียพูดหน่อยเดีย
โตเดีย
สงสัยเดียกำลังงงอยู่เข้ามาแล้วอะไรวะ
ฮัลโหลสาว
ได้ยินป้อ my friend
ได้ยินสิ my friend
ได้ยินได้ยิน
เธอทิ้งขวัญไปไหนฮะขวัญรอตั้งนาน
โอ้โห
ขี้อยู่
บ๊ายบายกูปวดขี้
โอเคเดี๋ยวเราไปแล้วให้พวกเธอไปเล่นกันดีกว่า ไว้เจอกันฝันดี
อ้าว
ใช่ครับใช่
โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ